วันนี้ก็ จะมาแกล้งแฟนแบบโหดๆมั่งเออ เคยเห็นเคยดูฝรั่งแกล้งกันไหมที่แบบแกล้งตายแกล้งล้มในห้องน้ำเออ วันนี้ก็มาเลย ผสมเลือดปลอมเอาไว้เลย นะ เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็ ทาเลือดทาเลือดให้หมดแล้วก็ดูกันว่าจะเป็นยังไง ได้ยัง เอานะ
ตัว ตัว เฮ้ย ตัว อะไรอ่ะ ตัว ตัว เป็นอะไรอ่ะ ตัว เมื่อเช้านี้มีนี่ว่าตัว ตัว ทำไมมัน อะไรขนาดนี้ ล้มอะไรเนี่ย แต่ก็มีนี่ว่า ตัว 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 แกล้งเขาปะเนี่ยตัว เฮ้ย แผลก็ไม่มี วาย เล่นกับใครไม่เล่นนี่พยาบาลนะเว้ยทำไมจะไม่รู้ไม่ออกใครตายไม่ตายนะฮะฮะมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยไม่ตายใช่ไหมอยากตายจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเอาให้ตายจริงๆเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
หืม
โอ้ยหูดับเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีอีกหลายดอกเลยเนี่ยฮะ
หูดับเลย
คนบ้าอะไรเลือดหาอะไรไม่มีเหม็นคงเหม็นคาวอะไรเลยเนี่ยให้มึงขอระเบิดสักดอกนึง ไอ้เหี้ย
หูดับเลย
ไหนดูเลือดสิดูหน้าสิ
นี่ไง
โอ้โห
คนเจ็บคนเจ็บ
ถามจริงคนล้มจริงๆนี่เขาเลือดเยอะขนาดนี้ป่ะเนี่ยทำไม อันนี้คืออะไรเมนแตกหรืออะไรเนี่ยฮะ
เลือดเป็นเมน
ทำไมเลือดมันอะไรขนาดนี้ล่ะเบอร์นี้ล่ะฮะ
ไม่เนียนเลยฮะ
ฮะ
ไม่เนียนเลยฮะ
ไม่เนียนเลย
เออ
ไม่คือเดินเข้ามาน่ะมันก็เนียนอยู่นะแต่ว่า ก็นะก็จะจับชีพจงชีพจรมันก็ยังมีอยู่แล้วแผลเผลอมันก็ไม่มี
โอเคโอเคไปไปเดี๋ยวมาช่วยกันล้างห้องน้ำด้วย อ่ะสรุปว่าไม่สำเร็จ
มันเฟลเพราะว่ามันโง่ มันไม่เนียน
เหรอไม่เนียนเหรอ
ให้เนียนเลยดูหน้าเธอดิคนบ้าอะไรเลือดออกหัวแตกหรืออะไรล้มมันก็หัวมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยเนี่ยไหนไหนหันหัวสิตรงเนี้ยที่มันจะแตกอะมันไม่มีเลือดเลยมันไปมีเลือดข้างหน้าหมดเลย
อ่ะ ดูสภาพห้องน้ำ โอ้โหเป็นเมนชัดๆอย่างเงี้ย เป็นเมนชัดๆโอ้โห
อันนี้คืออะไรอ่ะหัวฟาดเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วหัวฟาดเหรอไอ้ห่านึกว่าเทศกาลของอินเดียที่เขาเล่นสีกัน
อืม เออว่าดูดิ ดูดิตัว
ฮะ เออเหมือนเทศกาลอินเดียเล่นสีมากเลย
เห็นป่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วไป ไม่เล่นไงเดี๋ยวกูจะบ้า อาบน้ำน้อง อาบน้ำน้อง
เออ เออเออนี่ไงก็ตกลงว่าแกล้งสำเร็จไง
ไม่ไม่ใช่แก
นี่ไงตกลงว่าแกล้งสำเร็จเนาะ
มันเราอยู่ขี้เกียจอาบน้ำอ่ะ อ๋อ
ไปไปจบคลิปจบคลิป จ้าจบคลิปแล้วนะ
ไม่เล่นแล้ว
ก็ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันหลังจะแกล้งให้สำเร็จครับ วันนี้ก็ บายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดระฆังกดกระดิ่งกดเสาธงกดไลค์กดให้หมดมีอะไรกดให้หมดอย่าลืม
บาย
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Ozrealman จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆอย่างนี้อีกนะครับ
Coming like a hell.